เฮียบัมออกไอ อีเนี่ยนะหมายความว่าไงวะ
ไปไอ้โก มันมันมันโหดนะเว้ยแต่แต่แต่มันแพ้ไอ้เหี้ย
มึงเคยเจอบัมมันนี่ปะล่ะไอ้เหี้ยบัมตีเร็วอ่ะ
เอ้ยโกไอ้โกพี่เบน
ตีสตันตีสตันตีสตัน เดี๋ยวมันได้เจอพลังหินพลังบุปผา
เจอ
หา
เกคิโด เจอพลังเกโดโกเคนเกคิโด
แบบ
เอาอะไรเพื่อนเรามาช่วย
ถ้าไวริสกดเต้นได้นะ
หลังมานะแล้วฉันจะต่อย ดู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 ไว้ยังโกง
โอ้ยไม่ต้องช่วยแล้วล่ะกูว่าเลนก้าเอาเอาอยู่
เอ้ยยิงมันยิงมันยิงไอ้บ๊อบดิ ยิง
<laughs> อะไรวะ
What the fuck
โอ้เลนเลนเลนบนเกิดที่อะไรขึ้นวะ
บอกแล้วคอนเทนต์นนคอนเทนต์
โอ้โหคอนเทนต์จัดเลยนะ skill สองคืออะไรวะกูลืมไปแล้วอ๋อชาร์จชาร์จหมัดแน่เลยนั่นไง
ฉากว่าว
อะไรวะ หึโอ้เขาแรงกว่าเรา <laughs> เขาแรงกว่าเรา กูยังไม่มีของก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงรอกูก่อน
เอาฮิวไป เมื่อกี้มันหลุดเหรอวะไอ้บัมเนี่ยหรือว่าหรือว่าหรือว่าจอมันแผลบมันเลย
น่าจะจอมัน
จอมันแผลบ
<laughs> เจาะมา กินเหี้ยอะไรมา มันแดกเหี้ยอะไรมา
เชื่อกูกินไก่แบบกูวันนั้นเล่นแรงแล้วนั่งกินไก่
เออกินไก่ เล่นแรงนั่งกินไก่จอมัน
โคตรอร่อย
ลื่นลื่นอืม
เฮ้ยไอ้โกะเดี๋ยวหายตัว
หายหายตัว
ให้ตัว
หาย หายตัว คือคือพวกเราอ่ะอาจจะไม่ได้หลอนอะไรมากแต่ว่าแต่ว่ามันมีหลอนแน่นอนหลอนกับมุนโดเพราะว่ามุนโด patch ใหม่ไง
เดฟคิวดิสเลฟเหมือน
อืมโอ้ยมัน กระทืบตีน
ต้องได้เห็นต้องได้เห็นสภาพเขาตอนที่โดนมันแบบไอ้ดีที่แบบกำลังแบบอยู่ฟาร์มคลิปอยู่ดีๆก็มีมันต้องแผดไฟแบบปั้นแล้วแล้วก็มาแบบป้องป้องป้องแล้วก็มาแบบ
เออมันแพทใหม่มันทำอะไรได้วะ
มันเก่งขึ้นเว้ยเขาบอกว่ามันเก่งขึ้นมากเลยแล้วมัน โอ พี สัสๆเลย
โดนลุมกระทืบบางทีมันก็แบบไม่มันมันก็ไม่ตายนะ
ไม่ตายใช่ไหมเหมือนกูดูมา
โอ้ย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 
ทีมันไม่ตายเลย
ชนแม่งเลยกูไปแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้ว
เมื่อกี้กู
บางคนเล่นคือแบบไม่ตายเลยอะ
ยิงไหน ตบ
ไม่นะเอ
ไอ้ทีนกูรู้แล้ว Malphite ไปเทียบกับตัวอะไรดี
โอ้โหอันติสวยมากลูก เที่ยวแล้วเพื่อน
กูรู้แล้วเว้ย เนี่ยมึงเห็น Nightmare ของวีป่ะ เพลงมาเลย
อ๋อไอ้เหี้ยไทย
Savior Birthday
เออเพลงของพวกนี้แม่งหนุกจริงนี่
Alpha Shadow กูยังเล่นภาคสามไม่จบเลยกูเอามุกภาคห้ามาเยอะมายับแล้วเนี่ย ตบแม่ง นวดแป้งเจอนวดแป้งโอ้ย
ถามว่ากูชอบภาคห้าแต่กูก็ชอบภาคสามสุดเลย
อืมมันสนุกสุดแล้วเฮ้ยเลนก้ามาโอ้หายตัวเย็ดเข้เย็ดเข้
เอ็กโก
เย็ดเข้โอ๊ยโอ๊ย
ขอโทษ เอ้ยกลับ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 อะไรกลับ
อืมอืมอืมเออเออเย็ดเข้เออเออเออเฮ้ย
เดี๋ยว
ทิน
ไม่ได้
กูจะได้รูเดนเอ็กโคแล้ว
เอ้ย รุนนันไอ้คนเนี่ยนะ
รูเดนเอ็กโค
ไอ้โกเมื่อกี้ยิงไม่มันไม่ตายได้ไงวะ
ตานี้กูอาจจะไม่อึด
ไม่รู้ไม่รู้แต่รู้แต่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
แต่รู้แต่รู้
ฮะ
ไอแพดแพดเก่านี่มุนโดมันปล่อยลูกประคำได้นี่หว่า
รู้ครับ
เหมือนเหมือนมุนดัตเลย
ไอ้เหี้ยเซนยัตต้าไอ้แบบ กูจะยิงมึงให้เหมือนอืม โอเคขอโทษนะเพื่อนเพื่อนได้แค่นี้
เลนก้าเอาเฮียแมวร้องเองเลย แมวเงา
เดี๋ยวแมวร้องเอง
เมียวเงา
แมว
เฮ้ยยิงคีปนั่นแหละ
อืม เยี่ยม ไอ้เฮียอะไรเรียแม่งเฟียไอ้ไอ้
มึงมาเด็กกู กูจะบ้องข้าวหลาม แต่ว่ามันเห็นนานจังวะ
แน่จริงกลับมาเคลียร์กู ตานี้โอะมีมีอะไรบ้างเนี่ยทำไมกูไม่เห็นโอะมันเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวอะไรเท่าไหร่เลย
มีแค่ตัวกับหัวใจ
ยาสุดตูด
ตอนเล่นลืมพกสมองมา
<laughs> ลืมพกสมองมาทั้งไอ้นี่ทั้งพีซีทั้ง
แม่งลืมพกมาทุก
ไอ้เหี้ยคนพวกกู
ไว้
ลืมพกมาทุกภาคไอ้เหี้ย
เราเล่นก็ลืมพกสมองมา
อะไร อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอแก๊งปลาหิน
เฮ้ยเรือมันเหลือน้อยมากไอ้โก
โอ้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 หูฟังกูร่วง
มึงอันตีเปิดเลยก็ได้นะหรือเออก็จริงๆนะแต่ก็รอรอ
เอ่อว่าจะว่าว่าจะยิงอยู่แต่ว่าไม่ทัน พี
เฮ้ยเขาเอาลิโพโล
เราน่าจะมาเอามังกรอ่ะ
เร็วเร็วเร็วเลนก้า มาเซเวีย
ไอ้โกยิงไป
บลาสเตนเฮลไฟชาโดว์
เราผีให้แล้วเราผีให้แล้ว
เฮเวนอลสไลด์
เอา
มีใครอีกมีใครอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไอ้นี่วิ่งหลงเหรอน้องหลงเหรอน้องหลงเหรอ
อ๋อ
หลงเปล่า
กูอีกไนท์อีกไนท์ตบมันเออนั่นแหละเลนก้าของจริง
หลงเปล่า เออไนเปิด เหี้ย
เฮ้ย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  โอ้โหยิงแพ้ไอ้สัตว์แพ้รับบาป
เฮ้ยไอ้โกไอ้โกฟาร์มไป เดี๋ยวรอ เก็บวิญญาณอยู่ยิงรัวเออยิงให้แบบว่าไกลอ่ะครับ
คล้ายๆในคอมคล้ายๆในคอมเลยใช่ไหม
เฮ้ยเอาอันนี้เอานี่เอาเอากบเอากบ
เดี๋ยววิ่งกลับมาวิ่งกลับมาตบไอเรเลียดีกว่า ฮัลโหล
โอ้ยโอ้ยปิงปิงปิง
เออ หุ้ยแรงอยู่นั่นน่ะ
แล้วก็
เวทแรงอยู่นะน่ะ
มันถ้ามันเอ้ยไปเอาปูไปเอาปูมานี่มาเอาปูปูจะได้ตังค์เยอะ เราจะได้วิชั่นด้วย
โอ้
เอาปูเอ้ยรีบรีบรีบใครก็เอาเอาได้ใครเอาได้เอานะอันนี้
ใครแม่งกินมันปูไอ้สัตว์เดี๋ยว
เพราะเราต้องได้
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออเฮ้ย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 
แหมเอาปูไทยอร่อยทุกอร่อยถึงใจทุกคนเลย
เดี๋ยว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  ไอเรเลียไอ้สัตว์แม่งเอากรรไกรมาตัดผมกู
ไอ้โก้ก็ถอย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 
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ที่นี่เดี๋ยวมีน้ำแดงจะกินน้ำท่วมนะ
เชี่ยแม่งเอามีดโกนมาปัดกูเออ
เลนก้ากูเป็นอะไรเนี่ย อย่า
สองพัน
เพิ่งถอยออกมาโอ้ เอ ดี โคตรล้ำหน้าแม่งโคตรเท่สัตว์กูชอบ เอ ดี ใหญ่
เขาเรียกว่า เอ ดี ที่
แต่ในคอมนี่คือล้ำได้
เขาเรียกว่า เอดีที่มีใจเว้ย
เอ้ยไอ้โก้
เฮ้ยได้เปล่า
ไอ้จี
ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้โหบัม save the day จริงๆว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปเองเดี๋ยวกูเข้าไปเอง มึงเคยเห็นไอ้วีเปิด
เร็ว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 
Devil Trigger เปล่า
เดี๋ยว
ไงเหรอ
เปิดในแมวออกมา
เออวีโอ้ยเฮียแม่งเข้าไปในเกินอ่ะเดี๋ยวมึงเจอพลังเดี๋ยวมึงเจอวีเรียกได้แม่ เอ๊ะลึกเกิน กูพุ่งเข้าไปแล้ววืดเอ๊ะ
ไอ้โก้ไอ้โก้ถอยถอยถอยแล้วแต่เขา
ถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อนรอเขาโอ้ยเฮียมันเยอะว่ะ
เชื่อกูเถอะตอนนี้มึงมึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมัน slow จังเลย
มึงคิดจะกลับมึงก็ไม่สายนน
เออไฟละหายตัว
ไปเลยทิ้งกูเลย
หายตัว
โอ้โหทิ้งไอ้โก้นี่แหละ
โอ้ย
โอ้โหเฮียทิ้ง carry กูชอบ รอบดิเฮ้ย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 เซเวีย
เอ้ยได้นะเนี่ยได้นะ แบบ โอ้ยสวยนั่น
บลาสเตนแลมไฟ ชาโดว์ เฮลอินเดอะแลนด์สไลด์เฮ้ยจะตายจะตายอู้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 แล้วทำไมเซนหน้ากูคิวยับเลยวะไอ้สัสอัสซอยเบิล
กู กู
เฮียใครเอดีวะไอ้สัส
ไอ้หนูเมื่อกี้เห็นกูกูกูแบบเผลอ
กูกูไม่เข้าใจ
เมื่อกี้กูเปิดอันตียิงอัดหน้าแม่งเลย
แล้วก็ปุ้ม
ไอ้เหี้ยเซราฟีนแม่งสวยมากช็อตเมื่อกี้ ว่า ไอ้ ไอเรียแม่งต้องมีปัญหาแน่เลย <laughs> มันไถแต่ป้อมล่างเนี่ย ไม่มาเข้า fight เนี่ย แต่มีเลนกา
ฟาร์มเดียวไงระวัง
save the day อยู่ไอ้เหี้ยไม่ต้องห่วง
ไอ้เหี้ยเซราฟีแม่ง timing ดีสัส
เดี๋ยวกูจะเปิดเพลงของวีแบบเอียเลฟเลยไอ้เหี้ยตอนกูพุ่งเข้าไป
โอ้ไอ้นี่จะสวยไป รีบเปิดไม่น่ารีบเปิดนะเซราฟีน
เพลงของวีมันไม่ติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วใช่ไหม เฮ้ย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 เซเวียบลาสเตโอ้ยกูตาย เออ
นั่นไงเอาแล้วเอาแล้วนั่นไงมึงดูป่ากูไม่มาไอ้เหี้ย
รอบนี้ไม่ค่อยสวยว่ะ เลนก้ามาช้าไอ้ตำรวจมาตอนจบ
โอ้โหแล้วมึงโดดอะไรใส่วุนโดล่ะ มันเอามังกร
เยเคโอ้ไม่ได้ว่ะเกือบละเกือบละ
เหมือนจะหล่อนะไอ้เหี้ย
เกือบรอแล้วไอ้
แต่ถ้าเราเปิด
เดี๋ยวนะ ไป
ถ้าเปิดดีๆชนะแน่นอนเอโกอย่ายืนล้ำหน้ายืนหลังไอ้นนท์ไว้
เราไม่ได้เสียเปรียบซะหน่อยเกมเกมเนี้ย
โอเค
แต่มันจะเสียเปรียบที่โดน
แต่เพียงแต่ว่าเราล้ำหน้า
เราแค่จัด
ฆ่า
กันไปหน่อย
เราแค่จัดทีมไม่เราแค่จัดตำแหน่งทีมไม่ค่อยดีแล้วก็ไฟท์เราไม่ครบห้าเว้ย
เอโกยืนหลังหน่อยหลังอีกนิดหลังอีกนิด
เออหลังๆเลยอะหลังป้อมเลย <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกำแพงให้
ตอนนี้ตอนนี้ต้องหลังตอนนี้ต้องหลังป้อมนี่เอ้ยไปไป
ถ้าหลัง
เขา
ไปบน
ป้อมอย่าง
อยู่เยอะ
ไปบนไปบนอยู่บนกินโนเอโกเอโกมา
นี้เขาว่าเขาคงตั้งใจ skill ไอ้เหี้ย
เอโกมานี่เอโกมา
เราคือไปฟาร์มบนไป
มาฟัง โอเคขอบคุณครับ
เฮ้ยอ่ะไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
ขอบคุณครับ
อืมอืม
เฮ้ยนนท์ถอยเลย
เฮ้ย อืมแตกอยู่
ถ้าตัวนี้ได้ถอยนะโอเคโอ้ย
ถอยไม่ทันแล้วโดนสตันโดนเหี้ยอะไรเยอะไปหมดเลยเอาคู่หูเฟยหยอดเลนกลางหน่อยดิ
โดนโดนตันเชื่อ
น่าเก็บมากเลย
เออ
แอสอะ
วัดดี มึงอยากโดนไหมล่ะพลังสไนเปอร์อะไอ้เหี้ย
เออเลนก้ามึงแรงมึงก็ <laughs> มึงมึงถ้ามึงมาไฟท์แต่แรกตอนนั้นนะไอ้เหี้ยมึงมึงเท่เลย
เออเหี้ยเพิ่งมา
เราเราจะเกือบเราจะชนะง่ายกว่านี้
โวย ก็ยังรักให้เธอ ใจ
อยากเดินเข้าไปบอกว่าข่วย
คนที่ร้องแมวเลี้ยงไม่ใช่แมวสักตัวไอ้ พิเศษกูไอ้เหี้ย
เจ็ดเป็ด
คือว่าไปเชิงเทียนกูสวยเหมือนกันนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ บาร์แม่ง save the day อีกแล้ว
คือว่าไปเชิงเทียนกูสวย
เฮ้ยเลนเลนอะไรวะน่ะ
เออ ถอยเถอะเชื่อกูถ้างั้นเราจะโดน
โอ้โห เลนก้าตบหนึ่งหนึ่งกับมุนโดมึงแพ้มึงตายแล้วมึงกดยอมแพ้หมายความว่ายังไง
แกงแบง แค่เราพอโดนฆ่าก็ยอมไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วก็กดยอมสองด้วยนะ
ตาย ตายแล้วกดยอมพระเจ้า
ตอนกดอย่างมั่นใจอะตอนกดยอมแพ้เนี่ยแม่งแบบเฮ้ย
โอ๊ย
ไอริเลียมาเอาบ้านอยู่เนี่ย
ตัวสำคัญเราโดนนี่
ไอริเลียเอาบ้านอยู่เนี่ยเราก็ว่าเรากลับไป
ไปไปถอยอะถอยดีกว่า
save
ถอยเลย
เราต้องเราต้องชนะในบ้านเราแล้วเหรอวะ เราต้องชนะ fight ในบ้านแล้วแหละสภาพเนี้ย นอกบ้านไม่น่าไว้
เอ้ยมีคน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 
มึงดักดิ
นู่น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 
นนท์
ตึงหนึ่งซีเบีย
สวยเพื่อน
บาสเต
โอ้โห คือมึงใส่กันหมดเลยไอ้เหี้ย
วีเปิด วีเปิดเดวิลทิกเกอร์เฮียอัดใส่ตัวเดียวเลย
ถ้าเป็นที่กูใส่ กูใส่
เอลเดอร์ดากอน
โอ้โห
เฮ้ยหวัดดีแอชโอ้โหโดนเวทกูไปแรงอยู่นั่นน่ะ
เด็ก
ถอยก่อนอีกสิบวิสิบวิได้อันติแล้ว
กบยิงกบดิ
เดี๋ยวกูจะ เซเวียแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย
กูคุมแล้ว
เฮ้ยเขาเปิดเขาเปิดอะเปิดอะมึงเปิดอะ
โอ้ สวย
อุ้ย กดกดมั่วกดมั่ว
ยิงกันตีอยู่กูยิงกันตีอยู่เพื่อน
กดมั่ว กดมั่ว ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วกดมั่ว
เฮ้ย มันโดนฟรีเนี่ย เซเลฟีมันโดนฟรีเซเลฟีมันโดนฟรี
โดนมุนโดตบอยู่ในข้างหลังเนี่ยไม่เห็นนะเนี่ย
ฟรีไอ้แบบแอดมันฟรีเหี้ยมันกูเลยต้องยิงแม่งก่อนนะ
แอดตายไหม
มึง
ไม่ตายมันแฟด รอไป
เออ
กูว่ามันต้องมีสักครั้งนี้เราชนะแต่แทง แต่เราฝั่งเรามันไม่มีมันโอ้โหมันไม่มีแทงเลย
โอ้ย ตาที่แล้วเรายังมีโอกาสแพ้มากกว่าตานี้อีกทำไมเราถึงชนะ เพราะว่าพลังแห่งโชเนนไงมึงเคยเห็นป่ะแต่ลืมไปทีมึงไม่ได้เล่นป่าเนี่ยว่ะจะเป็นโชเนนน่าจะไม่ได้ว่ะตาเนี้ย
คือกู กูฟรีได้ตาย เออพวกกูทำไม่ได้เหี้ย อยู่ดีกูจะมี skill พระเอกโผล่ขึ้นมาไม่ได้
แต่แอดทำได้ แต่แอดน่าจะทำได้อยู่นะ แอดน่าจะทำได้
ทำได้แต่
ก็เกินนะ
อยู่นะ
ตอนนี้มันทำไม่ได้ดูดิ
กูว่า กูว่าต้องไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า
เราจะเข้า
นอนมึงพุ่งชนอะไรเนี่ยเพื่อน
เราจะเราเราจะเข้าเหรอกูไม่ได้พุ่ง <laughs> ยังไม่ได้พุ่งเลย เราจะเข้าจริงๆเหรอ เนี่ยเข้าไปก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> เขาแรงมากเลย
เมื่อกี้มันเสียไฟไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์โดน
ยังยัง
โดน
ยังยังยังไม่ยอมแพ้ยังไม่ ยอมแพ้
เราไม่มีถ้าเกิดว่ามีคนยอมแพ้กูไม่ยอมแล้ววะ
พอยา
ยังไม่ยอมแพ้พวกเราต้อง
หวยสถานนี้มันชนะได้มันก็
เห็นมอง
เมื่อกี้เราน่า
แอดมัน
มองหน้ากันเองเอาไว้
จะทิ้งเลยเมื่อกี้เราน่าจะทิ้งเซราฟีนไปเลยเว้ยดูจากสภาพแล้วน่าจะตายแน่ๆ <laughs> แล้วเราก็เข้าไปตาย
นี่ถ้ากูกลับบ้านไปกูก็คงรอดอยู่อะ
เออ แต่คอนเทนต์อยู่นะ ฉากชนได้คอนเทนต์อยู่ไอ้เหี้ย